อันนี้ก็ ขอรีวิวพรีเซนต์สินค้าบ้างครับ สินค้า ของตัวเองใช่ไหมที่ขายอยู่ไง <laughs> อันนี้ก็แชมพูครีมนวด แบรนด์ของฟูเวลครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเส้นผม ผมขาดผมร่วงเป็นรังแคเงี้ยครับ ที่มีปัญหามากๆใช่ไหม ก็ สั่งซื้อเอาไปใช้ดูครับ สินค้าดีๆ แบรนด์ของฟูเวล สินค้าผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติครับ สมุนไพร 10 ชนิด อันนี้ก็ แชมพู สมุนไพรธรรมชาติต้มสดครับ สูตรโบราณของคุณแม่โสภาท่านครับ สำหรับเส้นผม ของทุกคนครับ รวมถึง